หรับหมูมื้อนี้น้อยใส่ไปครึ่งกิโล แล้วก็ทำการผัดโคเลโคเลโคเล คั่วให้ทุกอย่างมันเข้ากัน คนไปคนมา ขั้นตอนนี้คือต้องเฮ็ดไฟอ่อนเด้อ ถ้าว่าเฮ็ดไฟแรงหลายมันจะไหม้หม้อ ผัดไปเลย ต้องใจเย็นเย็น ค่อยเฮ็ดค่อยเคี่ยวไปเด้อ เฮ็ดน้ำหน้าข้าวซอยจะให้แซ่บนะ ค่อยผัดค่อยนวด เฮ็ดไฟอ่อนอ่อน ขั้นตอนนี้คือไผจะปรุงรสไปนำเลยก็ได้เด้อ ที่เติมลงไปหั้นแม่นน้ำตาลเด้อ ส่วนว่าเกลือแม่นบ่ฟ้าวใส่เด้อทุกคน เพราะว่าถั่วเน่ามันก็มีความเค็มในตัวแล้วหั้นนะ แล้วก็ผัดไปจักเล็กจักน้อย รู้สึกว่าเริ่มแค้นแล้วก็เติมน้ำลงไป เติมน้ำนี่ ไผที่ว่ามีเวลาเคี่ยวโดนจะเติมน้ำลงไปหลายหลายแล้วเคี่ยวจนน้ำแห้งให้มันอ่อนอ่อนนุ่มนุ่มก็ได้เด้อ อันนี้แม่นเรามีเวลาบ่หลาย เราก็เลยว่าใส่น้ำลงไปหน่อยเดียว ก็ทำการต้มเคี่ยวไป ตอนนี้แม่นกลิ่นหอมหอมเด้อทุกคน กลิ่นถั่วเน่าบวกกลิ่นเครื่องแกงน่ะ หอมเตะดังขนาด แล้วเราก็ทำการ